ดูสิมีสองอันเลยอ่ะมันเลิศมันปังมากติดทนดีมากนะทั้งลงแก้มก็ติดทนลงปากก็ติดทนนะคะโป๊ะมากใช้มาได้ไงตั้งนานนะคะเอาจริงอ่ะไม่ได้ชอบแค่เดือน June หรอกน่าจะชอบไปตลอดทั้งปีนี้เลยใครอยากให้บ้านหอมนะคะในงบราคาประหยัดนะ ซื้อทุกเดือนน่าจะประมาณ ห้าหก ขวดได้แล้วอ่ะงงปะล่ะมันเช็ดออกแบบไม่มีคราบเหนียวๆติดอยู่เลยอ่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะวันนี้มาเป็นคลิป topic ใหม่นะเป็นใช้แล้วชอบประจำเดือน Favorite of the Month นะคะเป็นครั้งแรกเลยที่ช่อง bbingbig จะมีใช้แล้วชอบประจำเดือนนะมาดูซิว่าในเดือนที่ผ่านมาบิ๊กชอบอะไรกันบ้างค่ะก่อนจะไปดูคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด Subscribe Channel bbingbig ค่ะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่าใช้แล้วชอบประจำเดือน June มีอะไรกันบ้างก่อนจะไปพูดถึง item ที่บิ๊กชื่นชอบในเดือน June ที่ผ่านมานะคะต้องบอกก่อนว่าคลิปใช้แล้วชอบประจำเดือนน่ะบิ๊กจะพยายามลงก่อนวันเลขคู่นะเพื่อนๆจะได้อุ๊ยไปซื้อไปช็อปตามในวันเลขคู่จะได้มีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆได้ราคาน่ารักของคุณภาพน่า love ไปนะไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยค่ะที่ชิ้นแรกเป็นน้องคนนี้เลยแกมันคือพัฟ cushion ของ Supermom นะคะรุ่นเนี้ยเดี๋ยวบิ๊กแปะไว้ให้น่าจะเป็นรุ่นจัมโบ้มั้งคือบิ๊กชอบมากมันลงงานผิวดีมากลงครีม blush เอยใดอย่างเงี้ยก็ดีเกลี่ย contour แบบเนื้อครีมก็ดีก็เลิศนะอะไรที่เป็นงานผิวอะเนื้อครีมอะไรอย่างเงี้ย ใช้น้องคนนี้ได้หมดเลยคือบิ๊กชื่นชอบมากถึงขั้นแบบซื้อซ้ำอะดูสิมีสองอันเลยอะมันเลิศมันปังมากแล้วราคาน่ารักด้วยนะคะไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทดีมากคือใครมองหา applicator ในการลงรองพื้นนะลง blush เนื้อครีมอะไรเนื้อครีมที่เป็นแบบที่เราลงไปที่หน้าแล้วมันเป็นเนื้อครีมอะพัฟ cushion Supermom ตัวนี้คือตอบโจทย์มากนะคะเหมือนเดิมนะคะสินค้าทุกอย่างที่บิ๊กพูดถึงในคลิปนี้บิ๊กแปะพิกัดไว้ให้แล้ว YouTube Shopping ตรงนี้แล้วก็ใน description เนี่ยบิ๊กพยายามหาลิงก์จาก Lazada มาแปะไว้ให้นะคะจบไปกับชิ้นแรกใช้และชอบประจำเดือน June กับพัฟ cushion Supermom ค่ะมากันที่ชิ้นถัดมานะคะเป็นนี่เลยค่ะ toner pad นะพูดถึงสกินแคร์กันบ้างเอาจริงช่วงเช้าตอนนี้นะคะบิ๊กบอกเลยว่าบิ๊กเตรียมผิวง่ายมากคือล้างหน้าเดี๋ยวจะมาบอกเลยว่าโฟมล้างหน้าที่ชอบใช้ตอนเช้าช่วงนี้คืออะไรพอล้างหน้าเสร็จบิ๊กก็จะตามด้วยนี่เลยค่ะ toner pad เพื่อนๆเห็นว่ามันคือยี่ห้อ Torriden ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะก่อนหน้าบิ๊กก็ใช้ Torriden นะแต่ในกระปุกนี้จริงๆอ่ะคือ toner pad ของ La Glace เอาจริงอ่ะบิ๊กใช้ได้หมดแหละทั้ง La Glace ทั้ง Torriden ชอบทั้งคู่เลยนะคะแต่ช่วงไหนถ้ามีเงินหน่อยอ่ะบิ๊กก็จะใช้ Torriden เพราะว่าราคาสูงกว่านะแต่ถ้าช่วงไหนงบน้อยอ่ะบิ๊กก็จะซื้อ toner pad refill ของ La Glace มาใส่ในกระปุกนี้นะคะอยากจะบอกว่า pad ของเขาอ่ะมันแบบเกาะผิวดีมากนะคะไม่บาดผิวเลยเวลาเราเช็ดเราถูไปที่หน้าแล้วเนื้อ essence ที่เขาใส่มาก็คือชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำมากช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นนะคะสูตรที่บิ๊กใช้อ่ะของ Torriden จะเป็น Dive In นะคะ ซึ่งจะเป็นสูตรที่ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้น อย่างของ La Glace นะบิ๊กก็ใช้เป็นสูตรสีฟ้าเหมือนกันช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าพอหน้าเราชุ่มชื้นนะมันแต่งหน้าต่อมันก็จะเลิศจะปังใช่ไหม แล้ว toner pad ตัวเนี้ยบิ๊กชอบเอาไปแช่ในตู้เย็นใช่ไหมคะ มันจะเย็นน่ะ มันเหมือนเป็นการ calm ผิว พอผิวเราเย็นผิวเราสงบอ่ะ มันแต่งหน้าต่อมันก็จะหยือจะหยาน้อยลงนะ ใครอยากเตรียมผิวขั้นตอนง่ายๆแบบบิ๊กนะคะ แปะแปะ toner pad เป็น feel mask ตอนเช้าอ่ะ ห้าถึงสิบ นาทีก็เลิศก็ปังแล้วตามๆได้ทั้ง Torriden แล้วก็ toner pad ของ La Glace ค่ะ ชิ้นถัดมานะคะกลับมาที่ makeup กันบ้างเป็นนี่เลยลิปของ Tonymoly นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เขาจะเป็นลิปสองฝั่ง เป็นเนื้อ balm แล้วก็เป็นเนื้อเจลลี่นะคะ เหตุผลที่บิ๊กชอบเขาเพราะมันสามารถลงได้ทั้งตาแก้มปากเลยอะอย่างเนื้อที่เป็นเนื้อ balm เนื้อครีมแบบเนี้ยบิ๊กก็จะชอบเอามาลงแก้มใช่ไหมคะ แล้วก็มาทาเป็นพื้นฐานตรงปาก แล้วฝั่งที่เป็นเนื้อเจลลี่แบบนี้นะคะบิ๊กก็จะมาท็อปปิ้งบนปากนะให้ปากมันดูแบบตุ๋ยดูฉ่ำนะ แล้วสีเขาคือติดทนดีมากนะ ทั้งลงแก้มก็ติดทนลงปากก็ติดทนนะคะ แล้วสีเขามีให้เลือกเยอะมากราคาก็น่ารักนะคะ สีที่บิ๊กชอบใช้ช่วงนี้อ่ะมีสองสีคือเบอร์ศูนย์ห้านะคะ แล้วก็เบอร์ศูนย์สามแต่ยังไม่ได้ไป explore กับสีอื่นเลยอ่ะ แล้วบิ๊กจะทำคลิป swatch สีก็ยังไม่ได้มีโอกาสทำสักทีนะคะ แต่บอกเลยว่าน้องเขาดีน้องเขาเลิศจริงนะคะ ไปตามๆกันได้กับลิป Duo Balm ของ Tonymoly ค่ะ ไอเทมถัดมานะคะยังอยู่ในหมวดเครื่องสำอางนะ เป็นลิปสติก แล้วก็เป็นลิปที่บิ๊กใช้บนปากวันนี้ด้วยนะคะ จากน้องคนนี้เลย คนถามเข้ามาเยอะมากว่าบิ๊กใช้ลิปอะไรนะคะ เวลาทาน้องคนนี้ไปนั่นก็คือลิปจาก Skinbrity นะคะ เป็น Alpha Gloss นะ เป็น gloss ที่เนื้อดีมากและสีที่บิ๊กชื่นชอบสุดๆ คือ Toasted Rose นะคะ สีมันแบบ ชมพูที่ถูกต้องอ่ะแก แล้วเขาเป็นลิปกลอสที่ติดทนนะ นี่เห็นเป็นกลอสเป็นฉ่ำเอยใดแบบนี้ใช่ปะแต่ติดทนมากติดทนตลอดทั้งวันไม่ต้องเติมลิปเลยอะดู เขาจะทิ้ง stain สีไว้นะคะ เลิศปังมากแล้วราคาคือไม่เกินสองแบงค์แดงแกมันน่ารักมากแล้วมีสีให้เลือกเยอะมากน่าจะประมาณ หกเจ็ด สีประมาณนี้เลยนะคะ มีทั้งโทนน้ำตาลโทนส้มโทนแดงโทนชมพูแบบนี้ก็มีโทนม่วงก็มีนะคะบิ๊กเคย swatch สีไปแล้วไปตามตามกันได้อยากจะบอกว่าเป็นลิปที่แบบใช้บ่อยมากๆช่วงนี้อีกหนึ่งตัวเลยสำหรับ Skinbrity นะคะ Alpha Gloss เจ้าหญิงแห่งวงการ cushion จะไม่พูดถึง cushion ก็ยังไงอยู่นะคะ ใช้แล้วชอบประจำเดือน June cushion ตัวแรกที่บิ๊กชื่นชอบเลยคือน้องคนนี้ค่ะ Pinkflash แกดีมากเพื่อนๆน่าจะได้ดูรีวิวไปแล้วนะว่ามันจึ้งมันปังมากอ่ะเพราะว่าเป็น cushion ที่บิ๊กซื้อมาในราคาแค่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทแต่ผลลัพธ์มันว้าวมากปกปิดดีเนื้อบางเบานะคะ finish เลิศเบอร์ผิวสวยที่สำคัญคือติดทนทั้งวันไม่เยิ้มไม่หยาคุมมันกันน้ำกันเหงื่อดีมากอ่ะใช้น้องคนนี้มาทั้งวันไปกินหมูกระทะต่ออ่ะหน้าก็ยังไม่เยิ้มเลยทุกคนคิดดูสิบอกเลยว่าน้องๆวัยรุ่นนักศึกษาวัยเรียนอยากได้ cushion ราคาประหยัดแต่ว่าผลลัพธ์จึ้งแต่งหน้าไปเรียนใช้ชีวิตในกับประเทศไทยรอดนะ Pinkflash ตัวนี้คือตอบโจทย์เลยนะคะสีที่บิ๊กใช้คือ เอ็น อี ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ไปตามๆกันได้ คลิปนี้บอกเลยว่าจะมีความ random ไปมามากนะคะ ไอเทมถัดมาที่บิ๊กชื่นชอบในเดือน June นะคะ คือน้องคนนี้เลย ขออนุญาตยกมานะ น้องเขาคือเครื่องล้างหน้าของ Philipswater นะคะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นคลิปรีวิวไปหรือเปล่า เพราะว่ายอดวิวน้อยมาก แต่ที่เอามาพูดในคลิปนี้เพราะว่าชื่นชอบจริงอะถึงแม้ว่าราคาน้องเขาจะแอบจุกไปเหมือนกัน แต่เท่าที่บิ๊กลองใช้มา อยากจะบอกเลยว่าบิ๊กมีสิวขึ้นแค่หนึ่งครั้ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าการที่เราจะเป็นสิวได้มันมีหลายปัจจัยมากนะ แต่บิ๊กรู้สึกว่าถ้าเราล้างหน้าดีล้างหน้าสะอาดนะมันก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยลดการเกิดสิวได้นะคะ และน้องคนนี้เขาก็ผ่านการทดสอบจากแลบมาแล้วว่ามีส่วนช่วยในการลดสิวนะคะ ลดความมัน เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นเครื่องล้างหน้าที่ทำให้น้ำประปาที่เราใช้มันแตกต่างออกไป เพราะตัวเนี้ยเขาจะมาสร้าง micro nano bubble ปะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้ว micro nano bubble ตัวเนี้ยมันขนาดเล็กกว่าน้ำที่เราล้างทั่วไปมากอะ micro nano bubble ตัวเนี้ยมันก็จะเข้าไปทำความสะอาดลึกถึงรูขุมขนเราเลยนะคะ คือบิ๊กใช้มาตลอดใช้ตัวเนี้ยล้างหน้ามาตลอดนะแล้วแบบอาการเป็นสิวเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีขึ้นมาบนหน้าเพื่อนๆก็ทักตลอดว่าหน้าคุณบิ๊กดีขึ้น ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเครื่องนี้ด้วยหรือเปล่าเพราะสกินแคร์ส่วนใหญ่เอยใดบิ๊กก็ใช้เหมือนเดิม ที่มีเปลี่ยนก็คือมีใช้ toner pad ในตอนเช้านะคะ แต่ว่าพวกที่เป็น active ingredient retinol หรือว่า บี เอช เอ อะไรเนี้ยบิ๊กใช้เหมือนเดิมหมดเลย ที่มีเปลี่ยนเข้ามาก็คือนี่แหละ เครื่องล้างหน้าจาก Philipswater นะคะ ใครมีทุนทรัพย์ แล้วก็เชื่อในศาสตร์แห่งการล้างหน้าก็ลองไปตามๆกันได้นะคะ ไอเทมชิ้นถัดมาที่บิ๊กชื่นชอบในเดือน June นะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลย คุชชั่นจาก Judydoll นะคะ เป็นคุชชั่นตัวใหม่ที่เขาออกมาเลยนะ เป็นรุ่น Long Wear cushion และมีส่วนผสมของชาหมักฟู่อยากจะบอกว่าคุชชั่น Judydoll ไม่เคยทำให้บิ๊กผิดหวังออกรุ่นไหนมาผลลัพธ์ก็ปังก็จึ้งนะ แต่ตัวนี้มันปังมันจึ้งขึ้นอีก คือว่าใครที่รู้สึกว่าคุชชั่น Judydoll ที่ผ่านมามันดูยังปกปิดน้อยอยู่ไม่ได้แบบปกปิดกริบปกปิดกินใจงานโบกงานสร้างผิวใหม่ อยากให้ลองตัวนี้นะ มันปกปิดกริบมากงานโบกมาก แต่ว่าเนื้อดูไม่โบกไม่หนาเลยที่สำคัญอะไร ติดทนคุมมันกันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็ไม่หยือไม่หยานะคะ ให้ไปเลยเป็นคุชชั่นที่ชอบอีกหนึ่งตัวในเดือน June ค่ะ ไอเทมถัดมานะคะ เป็นคุชชั่นตัวสุดท้ายที่ชื่นชอบที่สุดในเดือน June แล้วนะคะ คัดมาให้ สาม ตัวนะ ตัวแรก Pinkflash ราคาน่ารัก ถัดมาก็เป็น Judydoll นะคะ และตัวสุดท้ายคือนี่เลย มองเห็นหรือเปล่า น้องเขาคือคุชชั่นจาก About Tone นะคะแก เป็นคุชชั่นสัญชาติเกาหลีที่ให้ผิวสวยมากนะ แล้วแบบคุชชั่นกันฝนน่ะ ในตำนานมากคุชชั่นกันฝน เพราะว่าอะไร แต่งหน้าใช้น้อง cushion ตัวนี้ไปแล้วนะคะฝนตกแต่ว่าหน้าไม่เยิ้มไม่ไหลเลยอ่ะกันน้ำกันเหงื่อดีมากนะคะผิวสวยตลอดทั้งวันเป็นอีกหนึ่ง cushion เกาหลีที่บิ๊กชื่นชอบมากแล้วก็ชอบสุดๆในเดือน June เลยนะคะราคาก็น่ารักด้วยแต่ยังไม่มีวางขายแบบ Official ในไทยเนอะต้อง pre-order นะสำหรับใครที่แบบสนใจน้องเขานะคะเหมือนเดิมเดี๋ยวบิ๊กแปะร้านที่บิ๊ก pre-order ไว้ให้นะ YouTube Shopping ตรงนี้ไปตามๆกันได้บอกเลยว่าใครที่แบบเหงื่อออกเยอะเหงื่อไหลเยอะอยากได้ cushion ที่แบบว่าไม่เยิ้มไม่หยาสัญชาติเกาหลีอะ About Tone คือ ยกนิ้วให้เลย ส่วนเรื่องการปกปิดอะไรเงี้ยก็ปกปิดดีนะคะ เนื้อบางเบาสบายหน้ามาก เป็น cushion ที่ติ๊กถูกทุกข้อเลยค่ะ ใช้แล้วชอบประจำเดือน June ชิ้นถัดมานะคะ เป็นตัวนี้เลย Dolly Eye จากแบรนด์ Forte นะคะนี่ และสีที่บิ๊กชื่นชอบมากเลยคือเป็นเบอร์ เบอร์สองนะคะ นี่เห็นปะ เขาเป็น Dolly Eye ที่เป็นเนื้อ matte นะคะ สีชมพูแบบนี้เลย แล้วลงไปที่ตาแล้วมันพุ่งมากอ่ะ เมื่อก่อนน่ะบิ๊กคิดว่าการใช้ Dolly Eye อ่ะต้องใช้เป็นสี shimmer เท่านั้นใต้ตาเราถึงจะพุ่งใช่ไหมคะ แต่เปล่าเลยใช้แบบนี้ก็พุ่งเหมือนกัน เทคนิคของบิ๊กนะคะ คือการลงอายแชโดว์ใต้ตาให้มันเข้มมากๆ แล้วก็ลง Dolly Eye ตัวเนี้ยนะคะ ทับต่อไปอีกเนี่ยเห็นปะเป็นแบบเนี้ย มันจะพุ่งจะป๊อปขึ้นมาอัตโนมัติ แล้วก็ดูไม่โป๊ะจนเกินไปอ่ะ พอบิ๊กได้กลับไปใช้ Dolly Eye ที่เป็นแบบเนื้อ glitter shimmer อ่ะรู้สึกว่ามันโป๊ะมาก ใช้มาได้ไงตั้งนานนะคะ พอได้ลองแบบเนื้อ matte แล้วมันแบบเป็นธรรมชาติละมุน แต่ว่าใต้ตาเรายังป๊อปอยู่นะคะ ติดทนไม่มีเคลื่อนไม่มีไหล ไม่มีเยิ้มไม่มีตกร่องอะไรเลยอ่ะคือดีมากแล้วก็ราคาน่ารักนะคะ ใครเป็นมือใหม่หัดเขียน Dolly Eye หรือชอบเขียน Dolly Eye อยู่ อยากให้ลองเปลี่ยนมาเขียนแบบเนื้อ matte นะคะ เอาจริงเขามีเหมือนสีโทนแบบส้มๆด้วยนะ ใครที่ชอบแต่งหน้าโทนส้มอ่ะก็ไปซื้ออีกสีหนึ่งได้ แต่ถ้าใครชอบแต่งหน้าโทนชมพูเบอร์สองตัวนี้คือตอบโจทย์ค่ะ ไอเทมชิ้นถัดมานะคะ เป็นไอเทมที่บิ๊กใช้ทีไรคนก็ถามตลอดนั่นก็คือที่เขียนคิ้วค่ะ คือคนถามเยอะมากว่าใช้อะไรปัดคิ้วนะคะ อยากจะบอกว่าน้องเขาเป็น two in one มาแบบนี้เลย เป็นทั้งที่เขียนคิ้วนะคะนี่เป็นดินสอเขียนคิ้วแบบนี้ แล้วก็เป็น มาสคาร่าคิ้ว นี่เห็นปะ อยากจะบอกว่าบิ๊กใช้มาตั้งแต่สมัยบิ๊กผมบลอนด์และสมัยบิ๊กผมบลอนด์น่ะบิ๊กจะใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งแต่ช่วงนี้ผมบิ๊กมีความเข้มขึ้นนะคะบิ๊กก็ขยับมาใช้เป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะยังไม่ได้บอกไปใช่ไหมว่าเป็นของยี่ห้ออะไร ยี่ห้อ Juicy ค่ะทุกคน เอาจริงบิ๊กก็บอกเพื่อนๆไปหลายรอบแล้วแหละ เพื่อนๆถามทีไรบิ๊กก็ตอบตลอดนะคะทำคลิปรีวิวด้วยว่าใช้ของ Juicy ราคาคือน่ารักมาก ราคาแค่แบบประมาณ สองร้อย ต้นๆเองนะคะ แต่ได้ทั้งที่เขียนคิ้วแล้วก็มาสคาร่าคิ้ว ซึ่งถ้าเพื่อนๆไปหาซื้อแยกอะราคา สองร้อย ต้นๆ ไม่น่าจะมีให้เพื่อนๆที่แบบคุณภาพดี คุณภาพเลิศแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือติดทนตลอดทั้งวันนะ บิ๊กไม่เคยมีอาการแบบคิ้วแหว่งเลยนะ คือติดทนดีมากแล้วก็สีสวยละมุนนะคะเขามีอีกสีหนึ่งคือเบอร์น่าจะศูนย์สามเป็นสีที่เข้มที่สุดนะคะใครทำสีโทนแบบสีดำหรือว่าสีน้ำตาลที่เข้มมากๆอ่ะไปศูนย์สามก็ได้แต่ถ้าใครทำสีอ่อนมากๆก็ไปเบอร์ศูนย์หนึ่งสีผมแบบบิ๊กก็เบอร์ศูนย์สองได้นะคะ เป็นไอเทมเขียนคิ้วที่ชอบมากๆเอาจริงอ่ะไม่ได้ชอบแค่เดือน June หรอกน่าจะชอบไปตลอดทั้งปีนี้เลย มาที่ไอเทมที่บิ๊กไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่นะคะแต่ว่าใช้ทุกวันจริงๆนั่นก็คือน้ำหอม เป็นน้ำหอมตัวนี้เลยจากแจนยัวแจนนัวหรือแจนยัวเออประมาณนี้เนาะแล้วกลิ่นที่บิ๊กชอบมากคือนี่เลยค่ะ Kiss Me More อ่ะต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวแล้วบิ๊กเป็นคนที่ไม่ได้ชอบน้ำหอมที่มันมีความหวาน แบบกลิ่นวานิลาอย่างเงี้ยบิ๊กไม่ชอบเลยแล้วก็ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบกลิ่นแบบมีความเปรี้ยวๆหน่อย fruity citrus อะไรประมาณนี้นะคะแล้วตัวนี้มันตอบโจทย์นะ มันหอมดีมาก อยากจะบอกว่าตั้งแต่ซื้อน้องมาขวดแรกอะบิ๊กก็ซื้อน้องมาตลอดทุกเดือนเพราะว่าฉีดทุกเดือนนะคะก็ซื้อทุกเดือนน่าจะประมาณ ห้าหก ขวดได้แล้วอะเพราะว่ากลิ่นมันหอมถูกใจความติดทนก็ตามราคานะคะราคาเขาคือน่ารักมากประมาณสองร้อยบาทประมาณนี้นะคะ แต่ที่ชอบจริงๆคือกลิ่น เอาจริงคือพกด้วยนะพกไปฉีดเพิ่มระหว่างวัน ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนบิ๊กไหมกลิ่นน้ำหอมน่าจะมีติดตัวอยู่แหละแต่เราไม่ค่อยได้กลิ่นน้ำหอมเรานะเราจะชอบได้กลิ่นที่แบบว่ากลิ่นที่มันมาติดผมเราเช่นกลิ่นเวลาเราไปนั่งร้านอาหารแล้วมันแบบมีกลิ่นอาหารเหม็นๆอย่างเงี้ยเราจะได้กลิ่นนั้นก่อนกลิ่นน้ำหอมเราเสมอพอบิ๊กได้กลิ่นอาหารที่มันมาติดตามตัวบิ๊กก็จะฉีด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 ก็จะตัวหอมเหมือนเดิมใครที่ชอบกลิ่นน้ำหอมโทนเดียวกันนะมีความแบบอมเปรี้ยวหน่อยเป็นสาวหวานซ่อนเปรี้ยวอ่ะ Kiss Me More ตัวนี้ของแจนยัวคือตอบโจทย์แล้วราคาคือถูกมากคือฉีดไปเลยอะวันนี้ก็ฉีดซะหน่อยเพราะยังไม่ได้ฉีดเลยอืม นี่ฉีดไปเลยชอบมาก หอม อยู่กับเรื่องหอมๆกันอีกนะคะไอเทมที่บิ๊กชื่นชอบในเดือน June ที่ผ่านมาเพิ่งค้นพบแล้วก็เพิ่งซื้อมาใช้แต่เพิ่งซื้อมาใช้นี่คือ ซื้อมาสามอันแล้วนะ วางทุกมุมห้องเลยอะกับนี่เลยค่ะก้านหอมของแบรนด์อะไรอะเอาจริงปะยังไม่รู้ชื่อแบรนด์เลยอะ ก้านหอมจากแบรนด์ Holiday เหรอไม่ใช่ Holiday นี่เป็นชื่อกลิ่นนะคะแต่ยี่ห้อเขาคือ Hunky House หรอยี่ห้อ Hunky House เหรอคะเขามีกลิ่นน้ำหอมเยอะมากแล้วจะเป็นกลิ่นน้ำหอมตามแบบโรงแรมสุดหรูชื่อดังต่างๆนะ Holiday Inn Shangri-La อะไรต่างๆคือมีหมดนะส่วนตัวแล้วบิ๊กก็ซื้อแบบ random นะ แต่กลิ่นที่บิ๊กรู้สึกว่าบิ๊กชอบเลยคือกลิ่นของโรงแรม Holiday Inn แก หอมมาก คือที่ห้องเพื่อนๆน่าจะรู้นะว่าบิ๊กเลี้ยงแมวมันก็จะมีกลิ่นแบบกลิ่นจากกระบะทรายอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่พอวางตัวนี้ไปอ่ะห้องหอมละมุนดีมากแล้วราคาเขาคือแบบน่ารักอ่ะร้อยกว่าบาท แต่แบบกลิ่นหอมฟุ้งดีมากเลยอ่ะใครอยากให้บ้านหอมนะคะในงบราคาประหยัดน่ะ Hunky House ไปเลือกกลิ่นได้เลยตามที่เพื่อนๆชอบแต่ถ้าใครแต่ถ้าใครชอบกลิ่นที่ดูแบบละมุนสุขุมนุ่มลึกเป็นกลิ่นแบบตรงกลางอ่ะ Holiday Inn ไม่เปรี้ยวไม่หวานกลางๆสุขุมนุ่มลึกนะบ้านเราจะดูแบบอุ๊ย cozy ดูอุ่นขึ้นแต่ไม่ร้อนน่ะ Holiday Inn ไปตามๆกันได้ค่ะกลับมาที่ Beauty Item กันบ้างนะคะเป็น blush on ที่ช่วงนี้บิ๊กใช้บ่อยมากคลิปนี้ก็ใช้อยู่นะคะแก้มเนี้ยที่เห็นโดดเด้งคือน้องคนนี้เลย blush จากคาเกะสีลิ้นจี่นะคะเอาจริงคือได้มานานมากแล้วนะได้มาตอนที่คาเกะเขาขายแบบ make up กล่องสุ่มเนอะบิ๊กก็ไม่ได้ใช้อะก็วางไว้อย่างเงี้ยนานมากแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าชอบแต่งหน้าโทน neutral ก็เลยหยิบ blush ตัวนี้ของคาเกะมาใช้แล้วสีมันแบบละมุนมาก ที่สำคัญคือสีติดทนทั้งวัน บิ๊กเคยปัดไปอ่ะแบบ แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครอ่ะมันแดงอย่างนั้นทั้งวันทุกคนติดทนดีมากไม่เลือนไม่หายเลยนะ แล้วราคาคือน่ารักมากใครอยากได้ blush ที่แบบสีดีเนื้อดีนะคะติดทนนานคาเกะ แต่ถ้าใครคิดไม่ออกจะซื้อสีอะไรตามซื้อสีลิ้นจี่ตามบิ๊กได้ได้สีที่สวยแบบนี้เลย ไอเทมชิ้นถัดมาที่บิ๊กชอบในเดือนที่ผ่านมานะคะเป็นสกินแคร์ตัวนี้เลยกันแดดเป็นกันแดดออกใหม่จากแบรนด์ Mizumi นะคะเอาจริงอ่ะบิ๊กก็เห็นเขาออกมาแหละแต่ยังไม่มีโอกาสได้ลองใช้แต่อะไรลูกค้าเข้าเขาจ้างใน TikTok นะคะให้บิ๊กรีวิว cushion ตัวนี้ของ Mizumi ซึ่งก่อนหน้านี้อยากจะบอกว่าบิ๊กชอบกันแดด Mizumi รุ่นนี้มากแต่ก็มีจุดหนึ่งที่บิ๊กเลิกใช้น้องไปเพราะบิ๊กรู้สึกว่าเขาเติมเต็มความชุ่มชื้นแต่บางจุดมันก็แอบเยอะเกินไปสำหรับสาวผิวผสมค่อนไปทางมันแบบบิ๊กนะคะก็เลยหันกลับไปซบอกกันแดดของ L'Oreal แถบแดงแต่ L'Oreal แถบแดงก็ต้องแพ้ให้กับน้องคนนี้ค่ะเพราะว่าเขาเป็นกันแดดสำหรับคนผิวมันทำมาเพื่อคุมมันโดยเฉพาะคือเนื้อมันดีมากใครที่เคยใช้กันแดด Mizumi นะคะรุ่นเจลลี่จะรู้ว่าเนื้อเขาคือบางเบามากแต่มันอาจจะมีความฉ่ำจนเกินไปใช่ปะอยากให้ลองกันแดดตัวนี้ของ Mizumi หลอดเขียวคือเนื้อเขาบางเบาเหมือนสูตรเจลลี่เลยนะคะแต่สิ่งที่ได้คือมันไม่ได้ฉ่ำจนเกินไปและที่สำคัญคือเขาช่วยในการควบคุมความมันนะคะและบิ๊กรู้สึกว่าพอใช้คู่กับ make up อะใช้แล้วแต่งหน้าต่ออะมันไม่ได้มีปัญหาไปรบกวน make up เลยและที่สำคัญเหมือนมันทำให้หน้ามันแบบผิวสวยตลอดทั้งวันมากขึ้นแอบไปช่วยลด อาการหน้าหยือหน้าหยาได้นิดนึงนะ และราคาคือน่ารักมากนะคะ ค่าสารกันแดดเอยใดตัวนี้กันแดดของ Mizumi อ่ะทุกตัวเขาผ่านการทดสอบทั้ง in vitro in vivo อยู่แล้วนะคะ มั่นใจหายห่วงได้เลยว่ากันแดดได้จริง แต่ก็ต้องใช้ให้ถึงปริมาณแบบสองข้อนิ้วด้วยนะคะ ใครหน้ามันมองหากันแดดที่แบบเหมาะกับคนหน้ามันช่วยคุมมัน กันแดดตัวใหม่จาก Mizumi ค่ะ บอกเลยว่ามีซื้อซ้ำแน่นอน ถึงจะเป็นงานจ้างจากลูกค้าก็เถอะ แต่ว่ามันใช้ดีจริงๆนะทุกคนไปตามตามกันได้ค่ะ อยากให้ลองจริงๆ ไอเทมชิ้นถัดมานะคะ เป็นแบรนด์ Mizumi อีกแล้ว เป็นโฟมล้างหน้านะคะ เป็นโฟมล้างหน้าที่ช่วงเนี้ยบิ๊กใช้ล้างหน้าตอนเช้าตลอดเลย เพราะว่าน้องเขา gentle อ่อนโยนมาก อย่างแรกเลยเขามี พี เอช balance นะคะ อยู่ที่ สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้า เป็น พี เอช ที่มันเท่ากับ พี เอช บนหน้าเราอะค่ะ เวลาเราล้างไปแล้วอะก็จะไม่ไปเสียสมดุลผิวเนาะ ที่สำคัญคือเนื้อโฟมเขานุ่มมาก เพื่อนๆน่าจะเห็นคลิปบิ๊กทำ YouTube Short ไปแล้วนะ คือเนื้อโฟมเขานุ่มมากนะคะ ล้างหน้าแล้วไม่แห้งเอียดเลย เพราะว่าตัวนี้เขามีส่วนช่วยในการ moisture lock คือกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิว เหมือนเขาจะไปล้างเอาแค่พวกแบบไขมันส่วนเกินบนหน้าเราตอนเช้าที่เรานอนมาทั้งคืนน่ะออกไปนะคะ แต่ว่าหน้าเรายังนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งเอียดอยู่ และที่สำคัญตัวนี้คือราคาน่ารักมากนะคะ ราคาไม่เกิน สองร้อย บาท แต่ให้มาในขนาดถึง หนึ่งร้อย มิลลิลิตร คือเยอะมากใช้ได้แบบยาวๆเลยนะคะ ใครที่ตอนเช้าอ่ะล้างหน้าแค่น้ำเปล่าอยู่อ่ะบิ๊กอยากให้ลองใช้โฟมล้างหน้า แล้วต้องเลือกโฟมล้างหน้าที่มันอ่อนโยน gentle ด้วยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรอ่ะ Mizumi ตัวนี้คือตอบโจทย์นะคะบิ๊กชอบมากใช้ทุกเช้าเลยช่วงเนี้ย ตั้งแต่ได้น้องเขามานะ ใช้แล้วชอบประจำเดือน June นะคะ เดินทางมาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วนั่นก็คือนี่เลยค่ะ ดูออกหรือเปล่าคืออะไร น้องเขาคือแผ่นเช็ดเครื่องสำอางของ Biore นะคะ อยากจะบอกว่าชอบมาก เอาจริงอ่ะ มันมีมานานแล้วนะสำหรับแผ่นเช็ดหน้าตัวนี้ของ Biore แต่บิ๊กไปร่วมงานนะคะ แล้วเขาให้มา แล้วใช้แล้วผลลัพธ์มันจึ้งมาก ที่บิ๊กต้องหยิบมาเป็นใช้แล้วชอบประจำเดือน June เพราะว่าอะไร มัสคาร่าต่างๆที่บิ๊กใช้นะทุกคน มันเป็นมัสคาร่าที่แบบมันกันน้ำมาก บางทีอ่ะ oil ล้างหน้ายังเอาไม่ออกเลยนะ ต้องใช้พวกแบบที่มันเป็นมัสคาร่ารีมูเวอร์อ่ะในการเช็ดออก แต่แผ่นเช็ดหน้าตัวนี้ของ Biore มันเช็ดออก งงปะล่ะ มันเช็ดออกแบบไม่มีคราบเหนียวๆติดอยู่เลยอ่ะ คือเช็ดสะอาดดีมาก คือถ้ามัสคาร่ากันน้ำเช็ดออกเกลี้ยงอ่ะ เมคอัพส่วนอื่นก็เกลี้ยงเหมือนกันนะคะ และราคาคือน่ารักมากนะคะ ตัวแผ่นทิชชู่ที่เขาให้มาก็ไม่บาดผิวนะ ค่อนข้างนุ่มเลย เนื้อ cleansing ที่เขาใส่มาก็ค่อนข้างชุ่มฉ่ำดี แล้วก็ไม่ได้ชุ่มฉ่ำเกินไปนะคะ มันพอดีพอเหมาะพอเจาะอะจนต้องติด favorite ประจำเดือนเลยนะคะสำหรับแผ่นเช็ดหน้าจาก Biore ตัวนี้ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปใช้แล้วชอบประจำเดือน June ค่ะ คัดมาให้จุกๆ สิบห้าสิบหก ตัวเลยคือเยอะมากนะคะ บอกเลยว่าแต่ละชิ้นแต่ละ item ที่บิ๊กพูดไปในคลิปนี้อ่ะซื้อตามแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะมันผ่านการใช้มาตลอดทั้งเดือน บางตัวใช้มากกว่า หนึ่ง เดือนด้วยซ้ำนะคะ ผลลัพธ์คือมันจึ้งคือมันอึ้งคือมันประทับใจทุกตัวเลย ตามตัวไหนตามไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ใครสนใจ item ที่บิ๊กพูดถึงในคลิปนี้นะคะ YouTube Shopping ปักตะกร้ามาให้แล้ว แล้วก็ใน description มีลิงก์จาก Lazada เดี๋ยวจะพยายามหามาให้นะคะ ก็ไปตามตามกันได้ค่ะ เดือนหน้าเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าบิ๊กชอบอะไรกันบ้างนะ ประจำเดือน July กดกระดิ่งไว้มาแน่ค่ะ วันนี้บิ๊กลาไปแล้วนะคะ หวังว่าจะชื่นชอบคลิปนี้ topic นี้กันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย